หมายเลข 55 พลังความสุขสมหวัง เป็นเลขดีมากมีความก้าวหน้าของชีวิตอย่างมั่นคง มีความสำเร็จมีความเที่ยงธรรม และรักในคุณธรรมความดีมีการงานในตำแหน่งใหญ่โต การค้าขายกิจการกำไรดีมากเรียนก็ได้ทุนสมองดีมาก มีโอกาสไปได้ดีในต่างประเทศหรือจากถิ่นที่ตนเกิด ในใจมักเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชอบเดินทางไกลมีคุณธรรมจริยธรรมจะได้คุ้มครองที่ดีฉลาด ส่งเสริมครอบครัวได้ดีแต่ระวังความเครียดจากการงานไว้บ้างพักผ่อนบ้างจะดี